ฮันแน่มีความปรับแสงปรับสีให้เข้ากับลุคแม่สาวๆนะคะ มันก็ต้องแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะดูแวววาวดูมีอะไรนะ น้องก็ปรับโทนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะถ้าน้องไม่ปรับเนี่ยพวกเราก็อาจจะตายยกขบวนได้เหมือนกันนะ เพราะความออร่าความฉ่ำนั้นแรงเหลือเกินนะคะ การันตีได้จากเนี่ยเทคนิคการแต่งหน้าต่างๆนะคะ ที่บอกว่าน้องเนี่ยผิวดีออร่าออกมาเลย พอมาเจอเครื่องสำอางนะบโดนมือช่างที่ใช่นี่ก็คือไปกันใหญ่กันโตเลยค่ะทุกคน ก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ แมงทำดีมากนะ แมงนี่คือคำเรียกย่อค่ะ ของทีมช่างเกาหลีเกาใจ เกายังไงให้คันเนี่ยนะคะ คือทีมเนี่ยเขาเป็นทีมแต่งหน้าจากเกาหลีค่ะ เขาก็จะมาแบบ soft ๆแต่ในความ soft ช่างดุดัน ถ้าตายก็คือตายบนฟูกอย่างแน่นอนนะสำหรับผู้ที่พบเห็น เพราะว่าน้องละมุนแล้วก็ฉ่ำวาวมาก เขาก็เปิดแล้วว่าเขามีเครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ ชามงชาแมว กุจงกุจีคือมาครบ <laughs> แอดเปลี่ยนแบรนด์เขาจะดูไม่แพงเลยนะทุกคน แต่จริงๆคือมันแพงมาก คือรวมแบรนด์ตัวท็อประดับหัวๆเลย ที่เขาเอามาป้ายหน้าป้ายตาแต่งให้น้องนะคะ แต่ว่าทีมสไตลิสต์นั่นก็คือพี่ไทยเป็นระดับ CEO นะ อย่างที่เราบอกไปก็คือคุณแนนนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือทีม ดูลุคสไตลิสต์ต่างๆคนไทย แต่ว่าทีมหน้าผมเป็นเกาหลีเกาใจ เกายังไงให้คันอย่างที่แอดบอกไปนะคะ ก็คือน่ารักมาก ซึ่งภาพล่าสุดที่น้องมาลง IG นะก็สะเทือนไปทั่วเกาหลีอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็เคยแอบไปส่องค่ะว่าทีมแต่งหน้าของน้องเนี่ยเนาะเขาก็ไฮโซหรูหรามาก เขาก็จะมีหน้าช็อปหน้าร้านอยู่ที่โอปปะกังน้ำสายอย่างนี้เลย อยู่ที่กังนัมแต่เขาก็จะแต่งให้กับ ดาวดังๆที่ออกสื่อออกทีวี หรือว่าแบบถ่ายแบบ magazine อย่างนี้นะทุกคน วันนี้จริตเยอะเหลือเกิน นะถ่ายแบบ magazine เขาก็จะมีทีมช่างแต่งหน้าเนี่ยไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย ราคาก็คือไม่เบาอย่างแน่นอน แต่งหน้าเบาแต่ราคาไม่เบานะ พูดได้คำเดียว ซึ่งภาพล่าสุดที่ออกมานะคะ อันเนี้ยเพิ่งจะเข้าประเด็นนะไอ้เมื่อกี้คือชวนเมาทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นเวลา เท่าไหร่นะกี่นาทีแล้วเนี่ยอ่ะเข้าเรื่องเลย คือเกาหลีเขาก็ทนไม่ไหวค่ะ หลังจากที่เห็นภาพเซตนี้ของน้อง เพราะอย่าลืมว่าตอนแรกภาพที่ออกมาเนี่ย น้องก็โบกไม้โบกมือธรรมดาใช่ไหมแล้วมันเป็นภาพเคลื่อนไหวทุกอย่างก็วับวับวับไวมาก แต่พอเป็นภาพนิ่งใน IG ที่น้องมาลงเองค่ะทุกคน มันมีภาพเจ้าปัญหาเกิดขึ้นที่ทำให้เกาหลีพูดถึงกันไม่หยุดไม่หย่อน ก็คือภาพนี้ ชนิดที่ว่าน้องให้อภัยเราแล้วนะคะ ถ่ายแล้วปรับเป็นโทนขาวดำแต่ ไม่รอดค่ะทุกคน เราเนี่ยแหละค่ะ ผู้พบเห็นนะ ผู้ที่ผ่านแล้วแวะมา IG และพบเห็นก็คือไม่รอด เพราะทุกคนดูสิ มันตามที่หัวข้อเกาหลีเขาโพสต์จริงๆ เขาบอกว่าหยุดดูไม่ได้เลย ความ S line ของน้องนั้น S line ก็คือความ LS ค่ะทุกคนดู curve จากบริเวณกล้ามหน้าท้องค่ะ ที่เป็นเส้นลงมานะ คือไม่ได้ผอมจนดูก่องแก่งนะ แต่ดูมีกล้าม มีเส้นลายที่แบบว่าชัดมาก และที่แอดชอบ S S เลยเห็นไหม และที่แอดชอบไปกว่านั้นก็คือช่วงต้นขาค่ะทุกคน คือผู้หญิงเนี่ยจะมีจุดอ่อนมาก เพราะเราจะรู้เลยว่าเจ้าไขมันเนี่ยมันก็รักต้นขาแล้วมั้ง มันจะไปเกาะไปแกะไปเยอะไปแยะมากนะ หงุดหงิดใจหรือบางทีเดินก็คือแบบโอ้โห ไขมันชนกันไปเลยอย่างนี้นะ ก็ทรมาน แต่ของน้องนี่คือไม่ใช่ คือดีมาก แอดชอบความกล้ามเนื้อขาน้องมากเลย คือน้องอะตัวเล็ก แต่มีกล้ามขา ก็คือเท่มาก แล้วดูแล้วเนี่ย มันไม่ได้แบบ เอ็กเซ็กซี่แบบนั้นในอารมณ์อะแต่มันดูแบบ เฮ้ย firm เฮ้ยเก๋อะอย่างนี้เลย คือเป็นไอดอลด้านสุขภาพแล้วท่านหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความหุ่นอย่างเงี้ย จะฟาดชุดอะไรมาเนี่ยมันก็ผ่านเต็ม10 10 10 10 10 10 10 ไม่มีหักไง คราวนี้เกาหลีเขาก็หลงมาก เขาบอกโอ้โห ไอ้รูปนี้นี่มันหยุดดูไม่ได้เลย แล้วทำไมลิซ่าถึงได้หุ่นสับขนาดนี้คะทุกคน นี่ถ้ามีหมูมีไก่นะละเอียดเลยนะทุกคน มันสับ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 จริงๆ คือเขาก็ชื่นชมอะไรสวยก็ต้องยอมรับว่าสวยนะคะ อันนี้แอดก็เห็นด้วยจริงๆ นี่แหละค่ะ แล้วก็อยากจะเมาอีกหน่อยหนึ่ง แหม จะจบก็จบไม่ลง คืออย่างที่บอกประเทศเกาหลีเนาะเขาเป็นประเทศที่ให้ค่ากับความงามภายนอกแบบสุดฤทธิ์ อย่างที่เคยดูเคยตามกันก็คือพอจบเรียนจบมหาลัยจบมัธยมเนี่ย ก็ต้องขอตังค์ที่บ้านหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ เพื่อที่จะศัลยกรรมนะคะ เพราะเขาบอกเลยว่า 1 เรื่องจะต้องเรียนให้ได้ เข้าเรียนที่ดีๆ ต้องสอบให้ติดเนี่ย มาเป็นอันดับแรกเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรียนดี ประสบความสำเร็จในการเรียน คุณจะเจอชีวิตการทำงานที่ดี และเงินเดือนที่เยอะๆ เพราะฉะนั้นเขาจะกดดันมากเรื่องลูกเรียนอะไรเงี้ย นี่ดูซีรีส์อยู่เรื่องนึงก่อนหน้านี้ก็คือ พ่อแม่เนี่ยถึงขั้นต้องไปต่อคิวสถาบันกวดวิชาอันดับหนึ่งให้ลูกไงนะ ไม่ใช่ลูกไปต่อนะ ลูกก็ไปเรียนหนังสือไป พ่อแม่ไปต่อให้อ่ะ แล้วค่าเรียนพิเศษแต่ละปีแต่ละเทอมอ่ะคือมหาศาล ซึ่งอันเนี้ยก็คือฟังจาก สารคดี documentary ต่างๆของคนเกาหลีเขาด้วยนะทุกคน แล้วก็เคยคุยกับเพื่อนที่เป็นเกาหลีด้วย เขาก็บอกมันจริง เขาเครียดมาก เขากดดันมากจนแบบเขาตัดสินใจที่จะมาอยู่ไทยกัน และก็อีกเรื่องหนึ่งที่แอดบอกเลยว่ามันคู่กับเรื่องการเรียนและต้องมีงานที่ดีก็คือเรื่องความสวยความงามนะคะเขาจะยอมไม่ได้เลยเคยไปเจอมาเรื่องหนึ่งคือสะท้อนใจมาก คือด่านแรกของการสมัครงานพวกเราเวลาเขียนก็กรอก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 ให้ครบใช่ไหม อาจจะโกงน้ำหนักหน่อยก็คือทำให้น้ำหนักดูเบากว่าตัวจริง <laughs> มีใครทำบ้างบอกแอดมาซะเดย์นะแต่ว่าเกาหลีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องเน้นเป็นพิเศษต้องลงทุนกับมันและต้องทำให้ดีที่สุดก็คือ การติดรูปค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะคัดใบสมัครรอบแรกเนี่ยก็คือถึงคุณจะอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าหน้าคุณเบ้าหน้าคุณยังไม่ผ่านเนี่ยเขาคัดทิ้งลงตะกร้าไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนจะซีเรียสมากถึงต้องศัลยกรรมถึงต้องทำให้สวยต้องทำให้ดูดีเพื่อให้ผ่านด่านแรกให้ได้ก่อน เห็นไหมชีวิตบ้านเขาเมืองเขามันยากนะ ไม่เหมือนเราเรามีแอปไงเรามี10แอปแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปสิใช่ไหมแล้วพอเขาหลงรับเราเข้าไปอ่ะ <laughs> เขาค่อยว่ากัน สรุปแอดจะมีสาระไม่มีสาระเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นความตึงเครียดของแดนโสมนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เล่าเนี่ยไม่ใช่อะไรการที่น้องลิสหุ่นดี fit and firm ดูแลตัวเองดีแบบนี้เหมือนที่วันนี้เจอหนังสือเขาพาดหัวว่าน้องลิสสุขภาพดีเหมือนกินอะไรนะเหมือนกินมะเขือเทศมา100 กว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนอนหลับมา30 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาพาดหัวแอดชอบมากเลยเป็น magazine ไทยนะ ก็เลยบอกว่าเขาจะชื่นชมมากในเรื่องนี้นะคะถึงแม้เขาจะมีความชาตินิยมของเขาก็เหอะแต่ว่าคนที่แบบ ให้ค่ากับความสวยความงามการดูแลตัวเองสุขภาพ healthy นู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็จะชอบน้องลิสจากใจจริงเพราะเขาก็ยกให้เป็นต้นแบบนะ ประมาณนี้นะคะคือเราก็ยกให้น้องเป็นต้นแบบ แต่เราทำได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องแต่ถามว่าเป็นต้นแบบไหมเป็นที่หนึ่งในใจแอดอย่างแน่นอนความสวยความสับและที่สำคัญนะสิ่งที่แอดเอาน้องมาเป็นกำลังใจตลอดก็คือการไม่ยอมแพ้ค่ะทุกคนเราจะต้องไม่ยอมแพ้นะคะทำมันออกมาจะดีไม่ดีเราต้องสู้ค่ะต้องสู้ไม่ถอยแล้วมันจะดีเอง <laughs> โอเคนะ มีสาระเหนื่อยจังไปแล้วบ๊ายบายค่ะ